รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน 024669955
ช่วงทัวร์ทำกิน สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดนครปฐม
สวัสดีครับผมสมบัติฟาร์มนะครับวันนี้ผมจะพา2ตัวประหลาด วันนี้ดูว่า2ตัวประหลาดนี้ จะก่อกวนอะไรกันอีก จะไปจังหวัดจันทร์กับระยองครับเป็ดที่อร่อยอีก2ที่แล้วดูว่าจะไปจังหวัดไหนก่อนเดี๋ยวไปดูกันครับ
บาง
อะไร
โอ้มีเบลไหมมีเบลไหม
เบลอะไรเบลอะไร
เอ้าเข็มขัดนิรภัยไง
โอ้ยไม่ใช่รถยนต์
โอ้แล้วฉันจะล่วงไหมเนี่ย
ไม่ล่วงนั่งเฉยๆโอ้โห
โอ้ยจะกลัวจังเลยกู
แหมพวกแกนี่โอ้โหเดี๋ยวนี้มาอะไรใหม่ๆนั่งอะไรมาเนี่ยนั่งผมมาเลย
นั่งผมมาที่เจ๊นะยุทธเขาว่ายุทธนี้เป็นยุทธประหยัด
โอ้แวบเดียวเอง
ไอ้บอส
มาจากไหนกันเนี่ย
สุโขทัย
โอ้สุโขทัยธรรมาธิราช
เดี๋ยวไปด้วยไปด้วยไปด้วยเดี๋ยวนั่งผมดีกว่าที่ประหยัดน้ำมันนอกรถไป
ไปไหนเนี่ย
ไปจันทร์เป็ดอร่อยร้านนี้อร่อย
อ๋อแล้วไม่เอารถไปเหรอคะ
ไม่เอาแล้วประหยัดน้ำมันแล้วเร็วกว่านี่ก็10 นาทีไปใครจะนั่งรถไปนั่งรถไปกี่ชั่วโมง
โอ้ บอสจะนั่งผมไป
บอสไปเนี่ยคิดค่ารถเท่าไหร่เนี่ย
ไม่อะไรหรอก
ไม่คิดได้ไม่ได้
ได้ครับบอสไป
เจเฟิร์นนั่งได้เราต้องนั่งได้สิวะ
ไป
การเดินทางใช้เวลาประมาณ15 นาที
โอ้เร็วกว่าจรวดนะ
ผมพิเศษไง
โอ้เหรอ
สบายสบายไม่ต้องกลัวตก
มันจะไวเกินไปเปล่า
ไม่ไหวอ่ะ
เหรอโอ้ยแล้ว บินเนี่ยเคยตกไหม
ไม่ต้องพูดเรื่องตกไม่ต้องพูด
ไม่ตก
ไม่มีรอแล้ว ผมพิเศษไม่มีการตก
อ๋อ นี่พรไกลแล้วค่ะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นจันทบุรี
ไม่บังกันลงไปเลย โดดลงไปเลย
เฮ้ย โดดแล้วก็ล่วงกันดิ ไปลงลงลง ลงบัวแล้วลงแล้วอ้าวถึงแล้ว
โอเค
โอ้ยเหนื่อยจังเลยว่ะโอ้ยเฮ้ยเจ๊เฟิร์นไปถามดิว่าร้านเจ๊จุ๋มไปไหนร้านเป็ดพะโล้อ่ะ
โอ้โหตลาดจะกว้างใหญ่
กว้างจริง
เฮ้ย
ขอโทษค่ะน้อง น้องคะ แพนเค้ก
โอ้ยน้องกับเมินน้องกำลังเกลียด
ตายตาย แหมพอเรียกแพนเค้กแล้วมาจ๋าเชียร์เมื่อกี้เรียกแล้วแล้วไม่จ๋า
ใครที่เป็นแพ้
เนี่ยแพนเค้ก
โอ้โหในแบบประชาชนซื่อสมจิตซื่อสม
ตายตายน้องก็น่ารัก
ไปอย่าลีลาแล้วเข้าไปเร็ว
เดี๋ยวถามแป๊บนึงครับบอสขอเวลาแป๊บนึง
ค่ะ
น้องขา
ค่ะ
ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ขายผลไม้ปั่นค่ะ
โอ้ ขายผลไม้ปั่นถามนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เจ๊เนี่ยมากับบอสเขามาหาร้านเจ๊จุ๋มที่ขายหัวหมูขายเป็ดขายไก่เนี่ยอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะ อยู่ตลาดปฏิพัฒน์ค่ะหรือชาวบ้านเขาเรียกว่าตลาดหน้าโรงเรียนวังจันทร์ค่ะ
อ๋อรู้แล้วว่าอยู่ตลาดกันเจ๊กันอยู่ตลาดในร้านเขาอยู่ตรงไหน
ไป
โอ้ตรงโน้นนะ ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวจะมาอุดหนุนนะคะ
นะคะ
นี่สวัสดีครับพี่จุ๋มสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเจ๊จุ๋มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ้าว
เอ้ยอะไรกันเนี่ยนี่ร้านอยู่ตรงนี้
ขอเจ๊อะไรนะ
ดูดิ
โอ้ยอะไรนี่ร้านอยู่นี่
เหรอ
วุ่นวายจริงๆเลยนี่ในตลาดไม่ในป่าเฮ้ยนี่เอานี่
เสียเลยหาว่า
เอาเจ๊จุ๋มสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอานี่มานี่มานี่เดินนี่มา
โอ้
นึกว่าใครเฮียสมบัตินี่เอง เชิญเลยค่ะเชิญ
นี่ร้านเป็ดต้องอร่อยอยู่ที่นี่
จ้า
เดี๋ยว
เดี๋ยวขอดูเข้าไปหน่อยนะคะ
โอ้ย
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
มา
นี่ก็เข้าไป
นี่
อุ้ย บังไม่ถูกกับหมูอะนาย
ค่ะเชิญค่ะ
โอ้ ทำไม ไม่ถูกกับหมูกินหมูไม่ได้
บังกินหมูไม่ได้อะนาย
แล้วถ้าถูกปากอะ
ถูกปากปากพอง
ถูกลิ้น
ลิ้นพอง
แล้วถ้าถูกคอล่ะคะ
กลืนเลยนาย
เอาเป็นงานเป็นการ ดูให้ถามเจ๊ดูว่าเราอุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกลแบบมาเยี่ยมเขาเนี่ย เดี๋ยวได้ข่าวเป็ดเขาอร่อย
โอ้ แล้ว
แล้วลองถามเขาดูว่าสูตรเขาว่าได้ข่าวว่าใส่เครื่องเทศตั้งหลายสิบอย่างเดี๋ยวให้เจ๊จุ่มก็อธิบายให้ฟังดีกว่า
แล้วไก่เนี่ยทอดเลยนะคะบอสทำไมไก่เขาสีสวยมากเลยบางไม่ได้ว่าร้านใครนะคะที่เคยเห็นน่ะมันจะออกสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้ แต่เจ๊ตรงนี้ออกเหลืองสวยอะน่ากิน
ค่ะ อันนี้ของเราต้มอย่างธรรมชาติเลยค่ะใช้เวลาอ่อนๆไฟอ่อนๆต้มไปเรื่อยๆ
อ๋อแล้วได้ใส่สีครับสีสวยแท้
อันนี้สีเราจะไม่ใส่นะคะเราจะใส่เป็นแค่ขมิ้นธรรมดา
อ๋อใส่ขมิ้น
อ๋อ ใช้ไฟอ่อนๆเวลานั่นก็ใช้ไฟอ่อนๆและปัญญาอ่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช้แต่เจ๊เพลินใช้คนเดียวกันจ้า
ใช่ โอ้แล้วดูแล้วมันเหลืองแล้วโคตรสูตรเนี่ยอร่อยมาก
ค่ะ
มันจะกินแล้วมันเนื้อจะแน่นๆนิ่มๆนุ่มๆแล้วก็มีกรุบๆโอ้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้เหนียวนะ
นี่
ค่ะไม่เหนียว
ดีเวลามาไหว้ป่ะบังไว้อย่างเงี้ยป่ะมีครบวงจรเลยหมูเห็ดเป็ดไก่
โอ้ บางไม่ใช่ค่ะคนจีนสมมติว่าถ้าคนจีนจะมีการแต่ไหว้เจ้าไหว้อะไรเนี่ยหรือว่าไปทำบุญแก้บนอะไรเนี่ยมาที่ร้านเจ๊ได้ครบหมดทุก
กิน
ค่ะได้ครบหมดเลยค่ะ
อย่างเลย โอ
ร้านเรามีตั้งแต่เป็ดมีเป็ดไทยไล่ทุ่งมีเป็ดเชอรี่มีไก่พันธุ์สายพันธุ์ไทยมีไก่เนื้อ
้ โอ้
มีหัวหมูต้ม
โอ้
เลยค่ะ
มีทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างมาที่นี่ได้ทุกอย่างงั้นขอทุกอย่างได้ไหมคะ
อะไร
ขอตั้ง500งั้น ขอชิมอะไรดีเอ่ย
ชิมอะไรดี
นิดเดียว
อยากชิมอะไร
บอสเขาคุยอย่างเลยว่าอร่อยมาก
เอาชิมเป็ดสิคะ
โอ้
เราก็ต้องชิมเป็ด
เป็ดนี่ขอกินตรงปาก
นี่เป็ดไล่ทุ่งเป็นธรรมชาติ
ใช่เลยค่ะ เป็นเป็ดไล่
ไม่เอานิดเดียวครับไม่ต้องไปทานเยอะนะคะ
อันนี้เดียวพอเดี๋ยวให้บังชิม
อ่ะโอ้โห
บังไม่มีฟัน
เดี๋ยวเจ๊ให้เนี่ยคิดผิดหรือเปล่า บังไม่มีฟันหน้าครับ เอาขอบคุณมากค่ะ
ของผมไม่ต้องนะครับไม่ต้อง
เป็นไงรสชาติ
น้องแรกรู้เรื่องเจ้าคน
จะขออีกสิ มาขอหอยจริง
มันนุ่มอ่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
ได้ค่ะ
ของฟรีไหม
นี่ขนาดจะไม่มีน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มอร่อยมาก
นี่เนี่ยเราอยู่ตรงนี้นี่เขาเรียกตลาดอะไรให้เจ๊บอกดีกว่าแล้วเดี๋ยวเวลาใครที่อยากจะมากินเป็ดเหมือนกระเทยควายกระเทยอะไรพวกเนี้ยใช่ป่ะ อยากมากินอย่างนี้จะได้มาถูก
อันนี้เขาเรียกตลาดปิติพัฒน์ค่ะหรือชาวบ้านเรียกกันว่าตลาดหน้าโรงเรียนวังจันทร์ WITTAYA ค่ะ
หน้าโรงเรียนวังจันทร์
ขายเปิดทุกวัน
แล้วเบอร์โทรทางเฟซบุ๊กมีเพจมีอะไรไหมบอกท่านผู้ชมทางบ้านเลยครับ
ก็ถ้าท่านใดติดต่อก็ 081 นะคะ 3771793 ค่ะ
แล้วเกิดถ้าก็มีต้องการอยากสั่งให้เราไปส่งไหมฮะ
ส่งค่ะ
โอ้โห บริการถึงบ้านเลย
นี่ได้แล้วโทรส่งด้วยนะครับ
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดนครปฐม เฮฮานานาสาระ
มายังไม่มาอีกเนาะ เอา บัง
โอ้ โหวันนี้ดวงดีแต่เช้าเลยแหงแหงปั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 งว่าไงครับนาย โอ้
ไม่ได้อะไรหรอกแต่แกนะบังฉันจะดูคน
โอ้ดูใครอะนาย
เราไม่ต้องมายุ่งกับฉันนะเขาจะดูใครแก
โอ้ยนายไหนๆมาแล้ววันนี้มีของมาเสนอนาย
มีอะไรมาเสนอ
ของเก่าของโบราณดีมากเลยนะนายใหม่ๆเลยนาย
อะไรคะ
นี่ไงบอรถใหม่ๆ
โอ้โหเดี๋ยว
นาย
โอ้ยตายในใหม่ของแกบัง
นี่ใหม่มาจริงๆ
ใหม่อะไรเนี่ยโอ้โหขึ้นตกสะเก็ดแล้วเนี่ยเก่า
นี่
นี่มันใหม่อะไรของบังเนี่ยเก่าจะตายเนี่ย
โอ้โหเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์คันเนี้ยเพิ่งชน10 ล้อตายใหม่ๆเลยนาย
ว้ายอีนั่นมันคนตายเอาของคนตายมา
เอาของคนตายมามีประโยชน์นายใช้ได้ต่อเลยนะ
ใครจะไปเอา เดี๋ยวก็เจ้าของมาทวงคืนแล้ว
โอ้โหนายไม่นาย
ไม่เอา
โอ้นายท่านมีแบบไม่เสนอนาย
มีอะไรเสนออีกอะ
เงินกู้ไม่นายเงินกู้ เงินกู้นะ
งั้นคุยกันได้
โอ้ยไปนั่งคุยกันเลยนะ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้โหเก้าอี้ไม่รู้นาย
อ้าว พูดแปลกๆมันก็มีรูอะดิ
เอาไว้ทำไมอะนายเก้าอี้ที่ไม่รู้เนี่ย
อ้าวเขาเอาไว้เผื่อตด
อ๋อเวลาตดแล้วมันลมอากาศ
มันจะได้ออกมันไม่อัดตูดขึ้น
โอ้โห
ใช่ป่ะถ้าไม่มีรูปั๊บพอเราตดเนี่ยสมมติเรานั่งเงี้ยพอตดปุ๊บมันก็จะสวนกลับไง
อ๋อกลับมาสวน
พอมันก็อิ่มมีรูตรงกลางปั๊บพอเราตดปั๊บก็หลุดปุ๊บออกมาข้างล่าง
โอ้ยมันไม่น่าใช่เลยนะนาย
เอ้ยอะไรเนี่ยพวกเองอะไรกันแล้ว โอ้แล้วนี่ก็อะไรโอ้โหหน้ามันปองเกาะ
แมงบอกที่ไหนหนวด
เกาะหน้าแล้ว
หนวดหนวดหนวด
โอ้โหวุ่นวายกันจริง
กับบอส
มันยังไงกันอีกอะ
คือเก้าอี้เนี่ยจะเอามาให้เขานั่งเขาบอกว่าทำไมเก้าอี้มีรู
ไม่รู้เลยนะ
เจ๊เนี่ยก็อธิบายว่ามีรูเพราะว่าเอาไว้ระบายตดเวลาเรานั่งไปเราตดปั๊บมันจะได้ระบายลงไปข้างล่าง
นี่มันตดเราทางนี้นาย
โอ้ยตดบ้านป้าพวกเองเลยสิ เข้าไว้ซ้อนเก็บง่ายสะดวกมันมีถ้ามีข้างล่างก็มีรูไว้ซ้อนเก็บพับไป
อย่างที่มีพนักงานก็มีรูข้างๆเนี่ยเพราะว่าเอา
ไว้ซ้อนเก็บง่าย
อ้าวแล้วนายมาบอกกันไหมมาไว้ตดไว้ตดไว้ตด
เจ๊ไม่รู้อ่ะ
เอาไปตดกันนะให้เองก็ดมกันสองคนนะโอ้โหที่นั่งหน้ารถมันก็เป็นหึ่งเลย
โอ้ย
ไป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 
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดนครปฐม